ผมก็ไต่มาผมก็มาพ้ออีกโคมหนึ่งอยู่นี่ ก็จักสิจับจังใดนะมือมือหนึ่งก็ถือโทรศัพท์อีกมือหนึ่งก็ถือกบ นี่ท่านผู้ชม มือหนึ่งก็ถือโทรศัพท์มือหนึ่งก็ถือกบ จับง่ายก็โคมนี่บ่มีอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โคมกันอยู่กันแท้ นี่ แห้งเดือดแห้งหลายนะนะครับท่านผู้ชม เป็นจังไดครับท่านผู้ชม สองโคมนะครับสี่ตัว สวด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  จังแบบนี้ มือนี่บ่าวเจ๋งกับมากับไอหมูนะครับ มาไต่กบนะครับ ฟังแต่เสียงเลยท่านผู้ชมว่าหลายบ่หลาย แต่รู้สึกว่าน้ำจะเลิกไปแน่นะ ตัวนี้กะหลี่อยู่กันแท้ อาจจะเป็นกบผูบ่กบผูกับกบเมีย รุ่นซอยบ่าวเจ๋งเนี่ย นี่โอ้ยอยู่ข้างน้ำ นี่ ท่านผู้ชม กบแม่นะครับแต่เป็นกบแม่บ่ใหญ่ ครับ ผลสุดท้ายนะครับของฤดูกาลนี้แล้ว พอแล้วครับโคมแรก เจอโตอีกแล้ว มื้อนี้ผมก็รู้สึกสึกว่ากบมันจะอยากแค่ๆแน่นะท่านผู้ชมเพราะว่า อ่าฝนมันตกตั้งแต่เช้า บัดนี้ตอนนี้ฝนมันก็กำลังรินแต่ความรู้สึกก็คือว่ามันเป็นแค่ๆจักหน่อยเนี่ย หลังจากจับตัวเมื่อกี้ก็เห็นอีกตัวหนึ่งปวดปวดอยู่กันแท้ นี่ กบแม่ แต่ตัวบ่ใหญ่แห้งไข่แตกเลย ท่านผู้ชม ครับไปต่อครับ เจอโต อีกแล้ว โอ้ย บิ๊กเลย ตัวนี้ จับง่ายก็โคมนี่บ่มีอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โคมกันอยู่กันแท้ นี่ เอฟเลย อ่ะห้องมึงกันไปเงี้ยวๆ หมูบอยู่ในน้ำเล็กๆนะท่านผู้ชม เอามากระเฮาบัดนี้ เห็นตัวหนึ่งนะแต่ยังบ่เข้าโคม กบผูตัวหนึ่งครับท่านผู้ชม ใต้กบนะ ใต้กบโคมมันก็มีตัวแคะตัวบอนะท่านผู้ชม ถ้ามันอยู่น้ำเล็กมันก็จะแคะๆมันก็จะจับยากแน่ถ้ามันอยู่น้ำพอเขาเห็นคือจังจังสีมันก็สามารถจับได้นะ คือจังแนวนี้ครับท่านผู้ชม ไปแล้วครับตัวผู้เมื่อกี้หลุดมือมันตัวหน่อยแห้งนะครับท่านผู้ชม ไปละ ว่าเป็นหยังครับเดี๋ยวตัวเดียว ตัวผู้ตัวซ้ำสองนิ้วนี่ กี่หน่อยแห้ง แต่ตัวแม่ก็ตามรูปนี่แหละก็งามอยู่ ไต่มาเรื่อยๆก็ได้ประมาณนี้นะครับ มีตัวหนึ่งที่ตายเพราะว่าพ่ออยู่ถนน พ่ออยู่ถนนนะครับท่านผู้ชม ได้อยู่ประมาณสามโล โอ้ยางมากเมื่อกี้พ่อสองโคมจะเอาโคมได้ดี อ่ะเดี๋ยวจะเอาโคมนี้ก่อน เดี๋ยวเห็นโคมหนึ่งที่แถวนี่แหละครับท่านผู้ชมเมื่อกี้นี่ มันอยู่ใกล้ๆกันนะครับ เห็นว่าโคมหนึ่งอยู่ที่แถวนี่แหละเมื่อกี้ อ๋อ เห็นกับตาเลยเมื่อกี้โคมหนึ่งอยู่นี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 ่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชมโคมหนึ่ง ครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดกล่องก่อนนะครับเพราะว่าถ่ายโทรศัพท์นะครับจะจับตัวนี้ก่อน เป็นจังไดครับท่านผู้ชม สองโคมนะครับสี่ตัว สวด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  หลังจากที่ผมจับโคมหนึ่งแล้วก็จับโคมไล่กันนะมันจะมีโคมหนึ่งโคมกันอยู่แถวๆนี่แหละมันกำลังจะเข้าคู่นะท่านผู้ชม แต่ตอนนี้ผมเห็นตัวผู้ตัวเมียอยู่แถวๆนี่แหละผมโมโหมันอยู่ใส่นี่ เห็นไหมครับท่านผู้ชมเนี่ย ผมจับตัวตัวผู้ให้มึงก่อน แต่ตัวเมียมันอยู่แถวๆนี่นะครับท่านผู้ชม มันมีตาคู่กันอยู่เมื่อกี้นี่ อ่ะฝากไปก่อนฝากไปก่อน